เดี๋ยวหัวสมีก็ได้ ไม่อยากบาสมะเขือเทศนะครับได้ฉายาใหม่แล้วจะทำ เอ็ม วี ให้เร็วๆนี้จะอาทิตย์หน้าจะพาไปบันทึกเสียงอยู่ที่ค่ายของไรวินนะครับของพี่ โอ เอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
หนูมาสมัครงานค่ะ
สมัครงาน
ค่ะ
โอ้นั่งก่อนครับผม ไอ สมัครเป็นอย่างก็
อันให้เป็นหยังก็ได้จะเป็นตัวประกอบหรือหยังก็ได้
อ๋อ บัญชีเราก็มีเลยเด้ เอาเป็นตัวประกอบ
ค่ะ
หรือว่าถ่ายคอนเทนต์กับประธานฮ่างเนาะ
ค่ะทำอะไรก็ได้ค่ะคอนเทนต์
ถ่ายคอนเทนต์กับประธานเนี่ยมันต้องกั้นขำได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าประธานเวลาเล่นไปปุ๊บถ้ามาขำเนี่ยเราต้องมา คัดต้องมาตั้งใหม่อีกมาเริ่มใหม่มันเสียเวลาหนูต้องกั้นขำได้นะ อืมก็รับ ทดสอบทดสอบ
เออ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เนี่ย
เอาหนูทดสอบก่อนหนูต้องกั้นขำได้ไม่งั้นมันเล่นกับประธานไม่ได้ไงประธานเป็นตลกหน้านิ่งไง
ค่ะ
พอพอ ห้ามขำนะก็รับ
ค่ะ
โอ้ บ่คืออะไรนางไงอ่ะชื่อชื่ออะไรเนี่ย
ได้ค่ะหนูทำได้ ชื่ออิงค่ะมา
ชื่ออิง
ค่ะ
อ๋ออิงอิงมีไหมหรืออิงเฉยๆ
อิงค่ะ
อ๋อ เขาเป็นบ้านเขากับพิงอะไรเนาะ อิงก็คืออิงไว้พิงไว้อืมอิงผนังสายเนาะ
อิงผนัง
อืม คอนเทนต์ไม่ได้เลยล่ะก็ฉันมาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ได้
ค่ะ
อืม นี่นี่เพลงใหม่ เพลงเขานี่ บาสมะเขือเทศนักร้องดังข้างลังมะเขือเทศเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นบาสมะเขือเทศ ซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงอย่างก็
เพลงเพลงเมื่อ
เมื่อชื่อเพลงเหรอ ตัวตั้งเอง
ยัง
เอาเอาเอากีตาร์มา
ยังเดาอยู่ครับ
อ่าให้ เอฟ ซี มันฟังกัน อ่ะยังไม่ได้เนื้อครับผมอาทิตย์หน้าเลยนะ อาทิตย์หน้าจะพาไปเข้าห้องบันทึกเสียงแล้ว ตัวต้องได้นะ อาจารย์ โอ เอ คู่แฝด โอ เอ ของยักษ์บอกเออนี่ไปให้อาจารย์เพิ่นบีบให้ น้ำตาปักเตี้ยเนาะเพลงอย่างก็ไม้อ่อยไฟแล้วก็เพลง ไอ ซี ยู เพิ่นเก่งนะ เอาสอนมึงดู เสียงต้องผ่านนะ
ถ้าแม่ฟัง อยู่ อยากให้ฮู้ว่าลูกสวย ลูกบ่เคยทอดใจถ้าบ่ฮอดฝัน ถ้าก่อนเด้อแม่ ถ้าก่อนเด้อทางบ้าน แต่มื้อนี้ลูกขอสู้งานในดงป่าปูน เห็นพิซซ่าก็คิดถึงปลาแดกแม่ ลวกดอกแค่มันแซ่บกว่าเฟรนช์ฟรายเห็นรถแล่นก็คิดฮอดฝูงควายคิดฮอดกลิ่นอาย ตอนขี้ไถ บ้านนา สงกรานต์สิกลับเมื่อบ้านอยู่เด้อ แม่ท่าก่อนเด้อ สิกลับไปเติมแห้งใจ ฝ่ายผูกแขนคือตัวแทนแม่ อย่าอ่อนแอคำพ่อบอกไว้ เมื่อฮอดเส้นชัยสิกลับไป หายคิดฮอด เมื่อฮอดเส้นชัยสิกลับไปกินแกงหน่อไม้ อีเม
นี่ ยังสะดุดเล็กน้อย ซ้อมให้มันได้เด้อ ทำตัวดีๆน่าสนับสนุนคนกตัญญูนะครับ ยอดวิวมันอาจจะไม่ไป หรือว่าได้เล็กได้น้อยแต่ถ้าทำตัวน่ารัก หวังว่าเราอาจบางทีไม่แน่นะ อาจจะมีแม่ยกก็ได้เออมีแม่ยก เราก็ช่วยใช่ไหมล่ะ เขาคนไทยนี่เป็นมีนิสัยที่เมตตาคน อืมแล้วก็ภาวนาให้มันได้สัก สิบล้านวิว ไม่ถึงสิบล้านวิวเลยก็พาไปทัวร์อยู่พาออกคอนเสิร์ตนะไปเป็นนักร้องคั่นเวลาให้กับยศพินโยกับต้นฮักภูมิจันทร์พอได้อยู่เนาะ อืม อันนี้เด้ แม่นบ่นาง มันต้องกั้นหัวเราะได้นะเออ ไม่หัว
ได้ค่ะได้
อืมต้องต้องกั้น มีมุกไหม
มุก
เออ
ใครมุกวะ
ใครมุกอะไรมุกตลกอะไรมีไหมกูถามนะ โอ้ อะไรนะมาดิหัวแล้วฉันนี่ก็หัวแล้ว สูบซามาบนนาง เออเดี๋ยวจะให้อาจารย์ต้นฮักให้นะมาก่อนคนพิจารณาเอาเล่น เอ็ม วี เด้อให้อาจารย์วาดมัน production คน คอนเทนต์คือจะไม่ได้หรอกมันต้องกั้นขำได้ เอาเดี๋ยวหัวทำนี่ก็ได้ ไม่อย่างกินแมงไม้ก็หัวไปเนี่ย โอ้ โพพลยี่สิบ เอานะครับฝาก บาสมะเขือเทศนะครับเปลี่ยนชื่อให้แล้วนะครับไอ้หนุ่มรูปงามจากจังหวัดบึงกาฬนะครับบ้านดงบังอำเภอบึงโขงหลงใครมาเที่ยวถ้ำนาคีถ้ำนาคา ก็แวะมาให้กำลังใจน้องได้นะครับอาทิตย์หน้าจะเข้าห้องบันทึกเสียงแล้วนะครับผมติดตามที่ช่องประธานฮ่างไว้เลยนะครับประธานฮ่าง Channel นะครับชื่อเพลงว่าเมื่อ ครับผมโพพล